รายการ พบปะยามเช้า วันนี้สายหน่อยเนาะหลวงพ่อถึงได้มาพบ ก็ช่วงไปที่ไป บิณฑบาตกลับมา ก็มีเวลาบางเด็กน้อย วันนี้ <coughs> เป็นวันอาทิตย์ ที่ 18 เดือน กรกฎาคม 2564 เป็นวันขึ้น9ค่ำเนาะ วันขึ้น9ค่ำ เดือน 8 ขึ้น9ค่ำเดือน 8 วันนี้หลวงพ่อมา ที่ทุ่งนาอีกแล้ว วันนี้โล่งนิดหน่อยโล่งแถวๆข้างถนนนี่เนาะ เดือน 8 ที่ 2 แล้วเนาะ หลวงพ่อวัดบึงวังยาวตำบลเกิ้ง อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม มาพบปะ เจริญสุขเจริญพรเจริญใจของตัวเองนะเจริญในจิตเจริญในธรรมรู้เรื่อง ของตัวเองแต่ละวันแต่ละวัน ตรวจสำรวจตรวจตัวเองนะ ตอนนี้เราหิวหรือยังถ้าหิวก็ติดตามดูความหิวลองดูดิ ที่นาเขียวเลยเขียวเลย วันนี้แดดแจ่มเลยนะ เกือบ8 โมงเช้าแล้ว แดดแจ่มเลย แดด น่าจะ ฝนน่าจะงดหรือเปล่า หลวงพ่อเข้าใจบ้างนะที่อื่นฝนตกบ้างไหมนี่ที่อื่นฝนตกบ้างไหม หลวงพ่อได้แต่ข่าวมาทางอื่นก็ตกอยู่บ้าง วันนี้จริงๆนะ ถ้าพูดถึงตามหลักจริงๆมันก็ เลยครึ่งเดือนมาแล้วแล้วก็ เลยครึ่งปีมาแล้วเลย <laughs> เลยครึ่งปีมาแล้ว คำว่าเลยครึ่งปีคือเป็นเดือน 7แล้วไง เลยครึ่งปีมาแล้ว แล้วก็เลยครึ่งเดือน คือวันนี้วันที่18ก็ อีกไม่กี่วันก็เข้าพรรษาแล้วนะอีกไม่กี่วัน พระจำพรรษาพระอธิษฐานพรรษาวันที่ 25นะเดือน 25ที่จะถึงนี้ เหลืออีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง ก่อนนั้นก็วันสำคัญก็วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันเสาร์นะตรงกับวันเสาร์ที่24 วันสำคัญนะวันสำคัญ สำคัญทางไหนทางสำคัญสำหรับชาวพุทธ สำคัญสำหรับคนที่เข้าใจเรื่องธรรมะเรื่องศาสนาเรื่องคำสอน พระพุทธเจ้าพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธเจ้านะพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เบิกบานในธรรมนะจิตใจเบิกบาน พระธรรมคำสอนที่ พระธรรมคือคำสอน ผู้ทำตามคำสอนชื่อว่าพระสงฆ์เนาะ ผู้ทำตามคำสอนชื่อว่าพระสงฆ์ พระสงฆ์ที่ อุบัติขึ้นเกิดขึ้น จริงๆต้องมีแยกแยะเหมือนกันนะ ปฏิบัติอะไรว่าปฏิบัติดีปฏิบัติตรง ปฏิบัติชอบ แล้วก็เป็นสิ่งที่สมควรแก่ ควร กับเครื่องสักการะบูชา คำว่าสักการะบูชาก็มี แยกได้สองอย่างนะ อามิสบูชากับปฏิบัติบูชา ถ้าอามิสบูชาก็เยอะเยอะเยอะ ดอกไม้ธูปเทียน ข้าวน้ำโภชนะอาหาร ให้ผู้ที่บำเพ็ญพจน์ให้ผู้ทำคุณงามความดีประกอบคุณงามความดี ได้บริโภคได้ใช้สอยเพื่อจะสืบทอดอะไร สืบทอดคำสั่งคำสอนนี่แหละ สืบทอดคำสอน ไม่ใช่ว่าเป็นตัวแทน ถ้าพระสงฆ์ก็เรียกว่าเป็น พระที่เป็นตัวแทนเป็นผู้นำทางจิตทางวิญญาณ ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยทางกายไปหาหมอไปหาหมอ หมอรักษาทางกาย ถ้าทางจิตทางวิญญาณนี่ก็แน่นอนที่สุด อาหารจิตอาหารวิญญาณพอเข้าใจไหมคือคุณงามความดีนั่นแหละ อาหารของจิตชีวจิต จิตที่มีแล้วดีแล้วที่เกิดขึ้นแล้วมีแล้วเห็นแล้ว อันนี้ต่างหากที่เราต้องมานั่งทบทวนนะ แสดงว่าสองประเภทใช่ไหม อาหารทางกาย อาหารทางกาย คือข้าวน้ำโภชนะอาหาร จะเป็นต้มยำตำแกง ซุปหน่อไม้ซุปอะไรก็ช่างเป็นอาหารทางกาย ส้มตำก็ดีปิ้งย่างก็ดีเป็นอาหารทางกาย เราบำรุงทางกายดีแล้วก็หมายถึงว่า เหลืออีกอย่างคืออาหารทางใจทีนี้ เอาคุณงามความดีหล่อเลี้ยงทางด้านจิตใจของเรา ไม่ใช่เอาความชั่วไปหล่อเลี้ยงนะ เอาความชั่วไปหล่อเลี้ยงมันไม่ผ่านนะ มันไม่ผ่าน คุณงามความดีที่มันเกิดขึ้นมีขึ้นเห็นขึ้น มันประเสริฐไหมถ้าพูดถึงตามหลักมันก็ เป็น อมตะเป็นอมตะเป็นอาหาร ที่อยู่ในใจคือคุณงามความดีของเรา คุณงามความดีแม้แต่ข้าวกินแทนกันไม่ได้อิ่มแทนกันไม่ได้ แล้วคุณงามความดีก็เช่นกันทำแทนไม่ได้ แบ่งสรรปันส่วนไม่ได้ไม่เหมือนกับวัตถุสิ่งของ ถ้าเป็นวัตถุสิ่งของพอแบ่งพอปันกันได้ มันก็ช่วงนี้โควิดอย่างเงี้ย เราเข้าใจนะโควิด หลายๆคนก็เจออยู่หลายๆชีวิตก็เจอ เมื่อวานนี้ปลาก็ทั้งนั้น ติดใหม่พูดถึงติดใหม่ตัวมันก็เจอไปเรื่อยเนาะ ติดใหม่ตั้ง10,000 กว่าคน น้องพ่อจำตัวเลขได้อยู่ว่า10,000 กับ 82 รายด้วยกัน คนตาย141ตั้งแต่เป็นโควิดมาเมื่อวานนี้นะ อย่างหนักเลยอย่างหนักเลย จริงๆมันก็หนักไปเรื่อยนะเพราะว่าระงับไม่อยู่สกัดไม่อยู่ขณะที่สกัดไม่อยู่เนี่ยบางทีคนบางคนก็ไม่รับผิดชอบตัวเอง ขณะที่ไม่รับผิดชอบตัวเองก็เหมือนกับไม่ ผลักภาระให้กับสังคมนั่นแหละ ไม่ดูแลตัวเองไม่ปกป้องตัวเองไม่กันที่ตัวเองก็เหมือนกับไม่กันคนอื่น ส่วนมากก็ไปติดคนใกล้ชิดนะเนาะกลับไปบ้านทุกวันนี้ไปกระจายไป บนป่าบนดอยก็เจอเนาะ บนป่าบนดอยก็เจอหนักเลย หลวงพ่อว่า ระวังดีกว่าไหมล่ะ ระวัง เคารพกฎของสังคมเถอะ เคารพกฎของสังคมนะ ดูสังคมให้ดีๆนะเราไม่ในโลกอันนี้เราไม่ใช่อยู่คนเดียว มีลูก มีเต้ามีลูกมีหลานมีเหลนมีเพื่อน ร่วมห้องน้องร่วมเป็นพี่เป็นน้องกันได้หลายคน แล้วก็ทำงานร่วมกันไปจัดกิจกรรมร่วมกัน น้องพ่อเห็นว่า ถ้า50 คนไปร่วมกิจกรรมมีคนสักคนหนึ่งติดโอ้โหเสียงน่าดูเนาะ เสียงน่าดูเลย ตอนนี้ก็จะประกาศ เพิ่มขึ้นแล้ว ที่ชลบุรี หมายถึงว่าพื้นที่สีแดงนะ พื้นที่สีแดง เราต้องมา นั่งทบทวนนะ เพิ่มขึ้นจะช่วยกันยังไงนี่ แต่ช่วยกันนะลองบอกว่าช่วยกัน เบื้องต้นก็ดูแลตัวเองนะ ลูกเล็กเด็กแดงไม่รู้เรื่องไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็ปล่อยติดไปด้วย ปล่อยติดไปด้วย ฮะ อย่างยกตัวอย่างว่าช่วงนี้มันก็เข้าหน้าฝนแล้วเนาะ เป็นเดือน8เดือน8ที่2แล้ว ขึ้น9 ค่ำแล้วนะ ขึ้น9 ค่ำ เดือน8เดือน8ที่2ด้วย8 2 หนนะ8 2 หน ถ้าเป็นเดือนก็เดือนกรกฎาคม วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไป ชีวิตของเราก็ไปชีวิตของเรา มันดูดนะ มันกลืนกินชีวิตของสรรพสัตว์ เดินอยู่ในโลกอันนี้อยู่นานๆเข้าก็โอ้เป็นผู้เฒ่าเป็นผู้แก่ อายุมากขึ้นกันเป็นผู้เฒ่าแล้วเลยนะ อายุยังน้อยอยู่บางคนก็ประมาท บางคนประมาทในชีวิตเกินไป ไปทำลายตัวเองทำลายตัวเอง ไปแวะ สิ่งที่ไม่ควรแวะ ไปแวะกับสิ่งเสพติดไง ไปแวะกับสิ่งเสพติดแล้วโอ้ย ยาวเลย ยาวเลย เนาะ นี่คือในส่วนที่เราต้อง เตือนกันนะถ้าพูดถึงว่าเตือนกันนะ เราระวังเขาระวัง มันก็ไปกันได้ ถ้าเราไม่ระวังเขาไม่ระวัง ก็แย่แย่เลย เหมือนกับ ที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังบ่อยๆว่า ภารกิจของแต่ละคนมันต่างกัน ทำหน้าที่มาต่างกัน หลวงพ่อก็เช่นกัน หลวงพ่อลดไปเยอะจริงๆวันนี้มี งานพระป่าอยู่ที่วัดโน่น ที่วัดป่าบ้านหวายนะ วัดบ้านหวาย ที่ โน่นที่อำเภอวาปี หลวงพ่อเคยไปบ่อย วันนี้ไปร่วมไม่ได้ ก็คงจะ ร่วมทำบุญนะร่วมทำบุญแต่หมายถึงว่า ไปร่วมไม่ได้ ก็มัน มาต่างคนต่างระวังนะเนาะ ต่างคนต่างระวัง โอ้พ่อนั้นกมลมาแล้ว พ่อนั้นกมลมาแล้ว แล้วก็ ครูบาแสนมั้ง ที่ติดตามอยู่ หลวงพ่อใช้เครื่องตัวใหม่นะใช้เครื่องตัวใหม่ ก็เป็น มีคนดูแลช่วยหลวงพ่ออยู่ อันนี้ก็ดูชัดเจนดีนะชัดเจนดีนะ เอา หาความพอดีให้แก่ตัวเอง หลวงพ่อถึงบอกว่า มันมีขึ้นก็มีลง ถ้าไม่ขึ้นก็จะไม่ต้องจำเป็นต้องลง ไม่จำเป็นต้องลง ถ้าเราไม่ปีนป่ายขึ้นไปก็ไม่จำเป็นต้องลง ไม่ถึงว่าความเอา สติปัญญามาแก้ไขปัญหานะ เราไม่ขึ้นก็ไม่ต้องลง มันเป็นสัจธรรมอยู่ในตัวอยู่แล้วอยู่ธรรมดา คนที่มีอำนาจคนมียศมีเกียรติมีแล้วก็อย่าไปหลงยศหลงเกียรติตัวเองอะไรมันลักษณะ เขามอบตำแหน่งให้หน้าที่ให้ แล้วก็เขาสวมหัวโขนสวมหัวโขน มีไหมอย่างยกตัวอย่างเป็นผู้ว่า เป็นผู้ว่าเป็นอยู่ตลอด เกิดมาถ้าจำความได้ก็จะมาเป็นผู้ว่าอย่างนี้มันไม่ใช่ ก็ต้องมันมีเวลาเกษียณอยู่ แต่คุณงามความดีมันจะเป็นอย่างนี้ทีนี้ ผู้ใหญ่ทำดีก็ดี เราก็เห็นได้ชัดด้วย ถ้าเด็กเนาะเด็กทำดีมันก็ดี ใบกลางคนทำดีมันก็ดี แต่ผู้ใหญ่ ทำชั่วมันก็ชั่วมันก็เป็นอยู่ลักษณะ มันไม่ได้บอกว่าผู้ใหญ่แล้ว ทำชั่วเป็นดีก็ไม่ใช่ อิ่มทีนี้ คำว่าความอิ่ม อิ่มขนาดไหน พอใจในตัวเองไหมดีใจไหม ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย แล้วก็ ทุกอย่างมันแบ่งกันไม่ได้เนาะ มันแบ่ง ถ้าแบ่งได้ก็คงขอแบ่งนะมันไม่ใช่วัตถุสิ่งของไงมันก็เลยแบ่งกันไม่ได้ มันไม่เหมือนข้าวเหมือนน้ำเราก็ถึงว่าคนมีมากถ้าไม่มีน้ำใจก็แบ่งคนอื่นไม่ได้นะคนมีมากถ้าไม่มีจิตใจจะแบ่งปันมันก็เป็นไปไม่ได้ เป็นไม่ได้เลย แบ่งปันคนอื่นก็จะกำจัดก็จะกำจัดความตระหนี่ทีเหนียว แล้วก็มาสอนถึงจิตใจของเราเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นคนรู้จักบุญรู้จักกุศล เป็นคนเห็นบุญคุณของคนอะไรลักษณะ นะ เป็นบุญคุณเห็นบุญคุณ บุญคุณตัวเองก็เช่นกันบุญคุณของพ่อของแม่ก็เช่นกันบุญคุณของ ครูบาอาจารย์ก็เช่นกันบุญคุณผู้ อุปการะเราผู้ช่วยเหลือเราผู้แบ่งปันเรา ก็คิดถึง วันนี้ มีอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง แล้วอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง เมื่อก่อนคำว่าโควิดมีไหมยังไม่มี แต่ความตายมันอยู่ปกติมันก็อยู่ปกติไม่มีโควิดก็มีคนตายอยู่ แต่ตอนที่โควิดมาก็เพิ่มขึ้น ตายจำนวนมากขึ้นประมาณนั้น มันก็เป็นธรรมดานะหรือบอกว่าโควิดหายเนี่ยมันจะไม่มีคนตาย จะไม่มีคนเจ็บจะไม่มีคนป่วยโอ้โหไปดูนะที่โรงพยาบาล ถ้าใครอยากจะไป เห็นสัจธรรมจริงๆนะก็ที่โรงพยาบาล อันนั้นคือโรงซ่อมไง หลวงพ่อใช้คำว่าโรงซ่อม บางคนก็ไปซ่อมหูบางคนก็ไปซ่อมตาบางคนก็ไปซ่อมฟันอะไร บางคนก็ไป ซ่อมอวัยวะภายในอย่างยกตัวอย่างตับไตไส้พุงนี่เป็นต้น มันเป็นอย่างนี้ มันมีฐานโรงซ่อม โรงซ่อมใหญ่เลยโรงซ่อมใหญ่ โรงซ่อมเล็กๆน้อยๆย่อยๆตั้งเยอะแยะไปหมดเหมือนกับอู่ซ่อมรถใหญ่ขนาดใหญ่ก็มี ขนาดมหึมาก็มีขนาดเล็กขนาดย่อม มีทั้งนั้นแหละ ก็เครื่องยนต์กลไกมันก็ต้องซ่อมใช่ไหม เราต้องซ่อมใช้ไปไหนก็ต้องซ่อมมันชำรุดก็ต้องซ่อม แล้วจิตใจเราเคยซ่อมไหมล่ะ แล้วบางทีเราก็ไปนู้นเราไปซ่อมแต่ข้างนอก เราไปซ่อมแต่ข้างนอกคำว่าข้างนอกในที่นี้คือหมายถึงว่า ไปซ่อมอะไร ซ่อมหูซ่อมตาบ้าง ซ่อมปากซ่อมฟันบ้าง ดึงให้มันตึงบ้าง อาจจะจมูก ไม่แบนอาจจมูกแบนก็ดึงให้มันโด่งบ้างอะไรบ้าง ถ้าเราตกแต่งแต่ข้างนอกแล้วจิตใจเราไม่ตกแต่งด้วยธรรมะไม่ธรรมะเข้าไปตกแต่งในจิตใจนี่ มันจะไปได้ไหม ก็ไปไม่ได้แล้ว มันไม่สมบูรณ์แบบไง มันไม่สมกับที่เกิดความเกิดที่เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย บุรุษ บุคคลหนึ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ย จะเป็นคนได้เป็นมนุษย์ขึ้นมาได้ เป็นมนุษย์ได้เพราะใจสูง เป็นมนุษย์ได้เพราะใจสูงนะไม่ใช่ใจต่ำ ถ้าใจต่ำแล้วก็เป็นมนุษย์ไม่ได้ขับเคลื่อนมาจะเป็นคนไม่ได้ คนจากปุถุชนไม่ได้ พยายามทำจิตใจและการกระทำของตัวเองให้เป็น เขาเรียกว่าให้เป็นอริยชนแล้วก็ปัญญาชนด้วยนะ ปัญญาชนด้วย หลวงพ่ออยู่ ในโลกนี้อยู่นานไหมไม่ แล้วทุกคนก็เหมือนกันแต่ต้องอยู่นานไหมไม่ ตอนนี้ถ้าเราไปบังคับให้เป็นกลางคืนไม่ได้ไหมก็ไม่ได้ กาลเวลามันไปกาลเวลามัน กาลเวลาทำหน้าที่ของเขาอยู่แล้ว เราต้องไปไม่ต้องไปฝืนธรรมชาติ เหมือนกับความแก่ความเจ็บความตาย เราไปฝืนกว่านี้ไม่ได้ ฝืนกว่านี้ไม่ได้เราไปจะขัดกับความจริงไม่ได้ ความจริงมันปรากฏอยู่ ความจริงมันปรากฏ มันปรากฏแล้วเราเห็นแล้วมีแล้วอันนี้ต่างหากที่เรา ต้องมานั่งทบทวนเอ้ย นี่เนาะ สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นแล้วแก่เรา สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นแก่คนอื่นด้วยเกิดขึ้นกับเราด้วย อยู่ในโลกอันนี้จะยืนเดินนั่งนอนอยู่ขนาดนี้ก็ไป กาลเวลามันคืนเรา คืนกินชีวิตสรรพสัตว์ สรรพสัตว์ที่อยู่ปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเกิดเมื่อวานนี้ก็แก่ไปแล้วเนี่ย ข้ามมาวันสองวัน เราท้องแก่เคยได้ยินไหม เกิดมา9 เดือน บางทีก็ออกก่อนจากก่อนกำหนดบ้าง ถ้าพูดถึงตามหลักที่มาเกิด มันก็แก่ไปแล้ว9 เดือน ถ้ามาอยู่ข้างนอก จากท้องแม่มาก็มาอีก3 เดือนก็เป็นปีเป็นขวบหนึ่งแล้วอย่างนี้เป็นต้น นานเขาอย่างน้องพ่อกี่ขวบแล้วเนี่ย โอ้โหหลายขวบแล้ว แต่หลวงพ่ออยู่เพื่อทำคุณงามความดีเพื่อประกอบคุณงามความดีเพื่อเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อ อุดหนุนจุนเจือตัวเองและอุดหนุนจุนเจือคนอื่น ที่สุดของมันบางหลายๆเรื่องก็ตนแลเป็นที่พึ่งของแห่งตนนะ ตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตน ผู้ประพฤติธรรม ย่อมอยู่เป็นสุข ผู้เอาชนะความโกรธได้ ก็ย่อมอยู่เป็นสุข ฆ่าความโกรธได้ย่อมอยู่เป็นสุขใช่ไหม กำจัดความตนีทีเหนียวเสียได้ ก็มีความสุข ไม่ใช่โอ้ยมีแต่เอาเอาเอาอย่างเดียว เขาเรียกว่ามีแต่เอาอย่างเดียว มีแต่เอามีแต่เอา คำว่าพอมีไหมล่ะ เอาให้พอเอาให้พอ แบ่งคนอื่นบ้างไหม เหมือนกับคุณงามความดีเนี่ย มันแบ่งโดยนั่นไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอัน เอารถเอากระสอบอะไรมาใส่เอาเข่งมาใส่ไม่ได้แต่ของหลวงพ่อก็แบ่งปันชี้แนะให้เกิดสติเกิดปัญญา บอกให้เกิดสติให้เกิดปัญญา ในเมื่อมีปัญญาแล้วก็หมายถึงว่านั่นคือหมายถึงว่า เรามานั่งทบทวนโอ้มันเกิดปัญญานะ ปัญญา ประเสริฐกว่าสิ่งเหล่าอื่น ถ้าเรามีของเราไม่มีปัญญารักษามันก็อยู่ไม่ได้ ถ้าของไม่มีถ้าเรามีปัญญาอยู่เราอาจจะหามาได้ มาทดแทนมาชดเชยมาอะไรได้เนาะ เราต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ เมื่อ จิตเราเนี่ย จิตเราเนี่ย โอ้เดี๋ยวเนาะพ่อนานกมลว่าไง หนังสือตัวเล็กนะพ่อนานเนาะก็เลย จิตใจต้องเข้าหาธรรมะ จะดียิ่งใช่เลยใช่ใช่เลย มันตัวเล็กหลวงพ่อก็เลยอ่านนั่น มันจอนี่มันยังตัวเล็กอยู่แต่จอของถ้าเครื่องของหลวงพ่อ นะก็ ใช่อยู่อันนี้เครื่องใหม่ แต่ชัดเจนดีนะ ชัดเจนดี แต่ก็มีสะดุดอยู่บ้างเล็กน้อยธรรมดาสัญญาณ เล็กน้อย เมื่อ วันที่ผ่านมาก็ดีวันนี้ก็ดีมันผ่านไปแล้วนะ ผ่านไป เพราะนั้นก็ทำหน้าที่เพราะนั้นอยู่อะไรลักษณะ หลวงพ่อก็ทำหน้าที่ของหลวงพ่อเนาะ ตอนนี้หลวงพ่อนั่งอยู่ทาง บริเวณเข้าทางเข้าวัดพอดี ทางเข้าวัด จะดูต้นไม้หน่อยเนาะดูต้นไม้หน่อย นะ หลวงพ่อก็มีเวลาไม่มากช่วงนี้ มีเวลาไม่มาก วันนี้ก็อย่างที่หลวงพ่อบอกมีงานพระป่า เป็นเพื่อนเป็นพระ รุ่นน้องกันนะแต่ไปไม่ได้ คือที่ไปไม่ได้คือ คนแถวๆรอบวัดตรงนั้นนะใกล้ๆวัด มาจากโน่น มาจากไปทำการทำงานเนาะ เราคงไม่บอกว่าลูกหลาน หาแต่เรื่องมาให้ก็ไม่ใช่คือหมายถึงว่าเข้ามาเขากลับ ถิ่นภูมิลำเนา กลับภูมิลำเนาแล้วเสร็จแล้วทีนี้ก็ โควิดนั่นแหละมาติดไม่รู้ติดกันกี่คน ก็เลยระงับติดเมื่อไม่กี่วันนี่นะ แต่กำหนดผ้าป่ารู้มานานแล้ว รู้มานานแล้ว หลวงพ่อก็เลยจะใช้โอกาสทำบุญ คือท่านก็บอกฎีกาก็มีอยู่ท่านบอกอยู่ว่าให้ จะได้โอนให้ท่าน โอนให้แป๊บเดียวท่านง่ายนิดเดียวง่ายนิดเดียวนะ อันนี้คือบริเวณวัดเนาะบริเวณวัดเนี่ยบริเวณวัด โอ้อ่านนี่พนันอีกนะให้เขาทำตัวใหญ่ได้ครับอาจารย์ เปรียบเทียบอย่างไรเมื่อก่อนนี้ตำราเรียนเป็นเครื่อง เตือนสติแล้วนะอึ้งอ่างนะ ไปเห็นวัว อยากตัวใหญ่เท่าเขาเอ๊ะทำไมเขาตัวใหญ่เนาะพองตัวใหญ่เขาถึงบอกว่าเห็นช้างขี้อย่าขี้ตามช้าง แล้วก็ คนล้มอย่าข้ามนี้เป็นต้นแล้วก็ อึ่งอ่างมันพองพองตัวพองตัวเพื่อจะนั่นเพื่อจะสู้เขา พองก็แตกเลยแตกเลย อยากจะตัวใหญ่เท่าเขาทำไมเขาใหญ่กว่าเราประมาณนั้น เราทำความเข้าใจเนาะ ทำความเข้าใจ วัดป่าบึงวังยาวจะมีคำว่าบ้านกึ่งวิถีคืนคนดีคืนคนดีสู่สังคมนะ บ้านกึ่งวิถีคืนคนดีสู่สังคม เดี๋ยวใช้เดี๋ยวให้พ่อหนานดูก่อนเนี่ย บ้านวังยาวนะ ตอนแรกนะวัดป่าบึงใหญ่อยู่ที่นี่บึงใหญ่เขาตัดคำว่าบึงใหญ่ออกเลยเอาชื่อบ้านวังยาวนะมาเติม อันนั้นคือทางการก็ตั้งให้จริงๆเดิมๆก็ชื่อวัดบึงใหญ่ มันอยู่ข้างบึง แล้วก็มีเลขที่ด้วยนะ181หมู่4บ้านวังยาวตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม มหาสารคาม หลวงพ่ออยู่ที่นี่นานไหมถ้าพูดถึงนาน ก็นาน นานกว่าที่อื่นเหมือนกันแต่ตอนที่ยังไม่เป็นโควิดหลวงพ่อไปนู่นไปนี่บ้าง ตอนที่มาทำงานสังคมที่นี่ก็เลย ทำงานสังคมก็อยู่มากกว่าไป อยู่มากกว่าไปเนาะให้เข้าใจนี่ มันเป็นอย่างนี้ อยู่มากกว่าไปหมายถึงว่าเหมือนกับเปรียบเทียบเหมือนกับในพรรษาเนี่ยในพรรษา3 เดือน แต่นอกพรรษาโอ้ย ตั้งหลายเดือน อย่างปีนี้ก็จะเข้าพรรษาก็ใช้เวลาเนาะ ก็ยืดมาประมาณเดือน มันก็เลื่อนมาเรื่อยนะ วันเพ็ญเดือน3เป็นวันมาฆบูชาแต่เลื่อนมาเป็นวันเพ็ญเดือน4อย่างเงี้ย วันวิสาขะ วันเพ็ญเดือน6แต่8 2 หนก็เลื่อนมาเป็นวันเพ็ญเดือน7แล้วทีนี้ เข้าพรรษาก็เลื่อนมาทีนี้ เข้าพรรษาหมายถึงว่า8 2 หนเนี่ยเดือนเข้าพรรษาเป็นเดือน8ที่2วันแรม1 ค่ำมาเดือน8วันเข้าพรรษานะ วันเข้าพรรษาวันแรม1 ค่ำเดือน8ก็ปีนี้ก็มันตรงกับวันอาสาฬหบูชาตรงกับวันที่24เดือนนี้เดือนกรกฎาคมนี่ แต่ปกตินี่ก็ เกือบต้นเดือนนี่ก็ต้นเดือนก็จะเข้าพรรษาแล้ว แต่ทีนี้ยืดมา แล้วทีนี้วันที่5วันอธิษฐานจำพรรษา พรรษาหนึ่งก็90 วัน3 เดือน3 เดือน พระต้องอยู่เป็นที่ยกเว้นที่มีเหตุจำเป็น มีเหตุจำเป็นก็ไปได้เรียกว่าสัตตาหะไปได้7 วัน ยกตัวอย่างยก อะไรว่าพ่อแม่ป่วย พ่อแม่ป่วย โคอุปชาอาจารย์อาจจะไข้ได้ป่วยแล้วเป็นอาการอย่างอื่นด้วยเลยด้วย ไปเพื่อจะไปดูแล อุปถัมภ์ อุปถัมภ์อย่างนี้เนาะ ก็ไปดูแลนะมันก็เหมือนกับลูกเต้าอย่างนี้นะ ยามพ่อแม่แก่เฒ่าเราก็กลับไปดูแล ถ้าเราดูแลเองไม่ได้ ดูแลเองไม่ได้เราก็ต้องมีพยาบาลมีโอ้ย หลายอย่างนะ ก็คนที่จะรู้จักบุญคุณ ผู้เขาเรียกอุปถัมภ์เรามาก่อน เป็นผู้กตัญญูกตเวที เป็นผู้กตัญญู ไม่ใช่เป็นผู้ ลูกทรพีทำไมเจอบ่อยลูกโอ้โหช่วงหลัง มันคลั่งยาบ้าเนาะเมาโน่นเมานี่ เสร็จเลย ลำบาก มีเกือบทุกวัน มีเกือบทุกวันฆ่าพ่อ ฆ่าพ่อ ป้ายสวยดีครับอาจารย์ <laughs> พอนั้นติดตาม ก็ ต้องอาศัยแสงนะพอนั้นที่หนังสือตัวเล็กเดี๋ยวจะถามพระให้ปรับตัวใหญ่ขึ้นได้ไหม มันเหมือนกับทางภาษาไทยมันต้องมาแกะอ่าน ต้องจริงๆแล้วพ่อมันใส่แว่นขยายด้วย ถ้าใส่แว่นขยายเนี่ยมันก็ออกอาการ เดินไปเดินมาเนี่ย ถ้าเราไม่นั่งอยู่กับที่เนี่ย มันก็จะมีปัญหา มีปัญหาอยู่เนี่ย มีปัญหาอยู่ เดี๋ยวให้พ่อนันดูตรงเนี้ยพ่อนันเนี่ย ห้องส่งนะเราก็ได้สดอยู่ตรงเนี้ย ห้องส่งเราได้สด พ่อนันดูนะตรงนี้เนาะ พระท่านทำให้ อันนี้ห้องส่ง ห้องส่งได้สดเวลาอยู่ในห้องเวลาทำงานอยู่ในห้องนี่ตรงนี้ห้องอยู่ตรงนี้ก็เลยห้อยเอาไว้ห้อยเอาไว้ ก็ เวลานั้นก็มันทันสมัยนะพ่อนั้นทุกวันนี้เหมือนกับพ่อนั้นไป นั่นนะไปขายแรงงานนะต่างประเทศไปตั้งหลายประเทศเลยพ่อนั้นนะพ่อนั้นกมลนี่นะ เล่าให้หลวงพ่อฟังเล่าให้พระอาจารย์ฟังหลายเรื่อง เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแบบกรีดยางด้วยช่วงหลังตอนนี้ไม่รู้กรีดยางหรือเปล่า กรีดยางหรือเปล่าเนาะ ทำความเข้าใจเดี๋ยวจะ ให้ดูป้ายนี่ก็บอก กุฏิเจ้าวาดตรงนี้ กุฏิเจ้าวาด เขามีโทรศัพท์ด้วยนะแต่มันตัวเบอร์มันไปนะ มีไมค์ด้วย มันบอกน่าจะเขาชอบนะ เขารู้ว่าหลวงพ่อชอบอยู่กับไมค์อยู่กับเครื่องเสียงอยู่กับธรรมดาอยู่กับห้องส่งอะไรลักษณะ นะอันนี้จะเดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวนี้จะให้ดูนะ งานบวช อันนี้หลวงพ่อทำมานานเลยนะไม่ใช่ ไปทำป้ายนี่ คือไม่ใช่ป้ายทางนั่นนะ เขาเรียกว่าสำนักงานพุทธให้มา งานบุญงานบวชสร้างสุข จังหวัดมหาสารคาม นะเขาบอกว่ามหาสารคาม3 ป 1 ปแรกปลอดเหล้า ปที่2ประหยัด ปที่3ปลอดภัย เจ้าภาพ ขออภัย งานบุญนี้ไม่มีเหล้าไม่มีเหล้า ไม่มีเหล้า ก็จริงๆถ้าเอามาปนนะมันก็ไม่ใช่บุญกุศลที่แท้จริงอะ เนาะอย่างนี้ อ่ะวันนี้ก็คง พอสมควรแล้วเนาะ พอสมควรแล้วหลวงพ่อ บอกกล่าวนะบอกฝาก คุณงามความดีไว้ในจิตใจของแต่ละคนนะฝังคุณงามความดีไว้ฝังลึกเลยนะ ฝังไว้ในจิตใจ อย่าไปฝังความโง่เข้าในจิตใจนะ เราเอาอาหารเขาเรียกว่าอาหารทางจิตเน้นอาหารทางจิตอะ อาหารทางกายกินมามากแล้วแหละ กินมามากแล้ว ไม่รู้หมดไปเท่าไหร่แล้วอาหารทางกายอาหารทางใจนะเน้นอาหารทางใจ ชีวิตของคนเรา สำหรับวันนี้เนาะหลวงพ่อคง ไปฉันภัตตาหารก่อนเนาะ คราวหน้าพบกันใหม่คุณพระคุ้มครองนะ รวมทั้งวันนั้นและผู้คนที่ติดตามทุกคนทุกท่านทุกคนด้วย คราวหน้าพบกันใหม่เนาะสาธุสาธุสาธุ